การป้องกันกำจัดหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดในข้าวโพด หนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดเป็นศัตรูพืชที่สำคัญของข้าวโพด มีพืชอาหารมากกว่า แปดสิบ ชนิด ได้แก่ ข้าว อ้อย ข้าวฟ่าง ข้าวสาลี มะเขือเทศ มันฝรั่ง ยาสูบ ฝ้าย ทานตะวัน ขิง กล้วย กระเทียม มันหวาน พริกหยวก พืชวงกะหล่ำ พืชวงแตง พืชวงถั่ว พืชวงหญ้า และพืชผักอีกหลายชนิด เดิมหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุด ระบาดทั่วไปในทวีปอเมริกา ระบาดสู่ทวีปแอฟริกา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีรายงานการระบาดในประเทศอินเดีย ส่วนประเทศไทย พบการระบาดของหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุด ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในแปลงข้าวโพดฤดูหลังนา ลักษณะของหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุด หลังและด้านข้าง มีแถบสีขาวตามความยาวของลำตัว บริเวณปลายท้องป้องสุดท้าย มีตุ่มขนสีน้ำตาลดำ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเห็นได้อย่างชัดเจน บริเวณหัวของหนอนมีร่องสีขาวรูปตัววายหัวกับ วงจรชีวิตของหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ วัน เมื่อผสมพันธุ์แล้ว ผีเสื้อเพศเมียวางไข่กลางคืน เป็นกลุ่มประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ฟอง มีขนปกคลุม เพศเมียหนึ่งตัวสามารถวางไข่ได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ฟอง ระยะไข่ สองถึงสาม วัน หนอนมีหกวัย ระยะหนอน สิบสี่ถึงยี่สิบสอง วัน เมื่อหนอนโตเต็มที่ หนอนจะทิ้งตัวลงดินเพื่อเข้าดักแด้ ระยะดักแด้ เจ็ดถึงสิบสาม วัน โตเต็มวัยมีชีวิต สิบถึงยี่สิบเอ็ด วัน ผีเสื้อหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุด เริ่มวางไข่บนต้นข้าวโพด ตั้งแต่ข้าวโพดงอก อายุ สามถึงสี่ วัน โดยพบกลุ่มไข่ทั้งบนใบ ใต้ใบ และที่ลำต้น หลังจากหนอนฟักออกจากไข่ หนอนขนาดเล็กจะรวมกลุ่มกัดกินผิวใบ เห็นเป็นรอยทำลายสีขาวที่ผิวใบ หนอนวัย สามถึงหก เป็นระยะที่ทำความเสียหายมาก กัดกินอยู่ในยอดข้าวโพด ทำให้ใบขาดเป็นรู เว้าแหว่งยอดกุด หนอนจะกัดกินเกสรตัวผู้ กัดกินไหม และเข้าไปกัดกินภายในฝัก การป้องกันกำจัดหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดโดยวิธีผสมผสานดังนี้ หนึ่ง เตรียมดิน กำจัดดักแด้ ด้วยการไถพรวนดินและตากดิน ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ สอง เตรียมเมล็ดพันธุ์ คลุกเมล็ดพันธุ์ด้วยสารไซแอนทาลินิโพ สาม สำรวจแปลงปลูกข้าวโพดระยะ เจ็ดถึงหกสิบ วัน หากพบการทำลายมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และข้าวโพดระยะ หกสิบ วันขึ้นไป หากพบการทำลาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำวิธีการกำจัดหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดตามอายุข้าวโพดได้แก่ สามจุดหนึ่ง ข้าวโพดระยะ เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วัน เก็บกลุ่มไข่และตัวหนอนทำลาย ปล่อยแตนเบียนไข่ที่โคเกมาอัตรา สองหมื่น ตัวต่อไร่ หรือ สิบ แผ่นต่อไร่ ใช้กับดักแสงไฟเพื่อล่อตัวเต็มวัย ใช้สารเคมีตามคำแนะนำ สามจุดสอง ข้าวโพดระยะ ยี่สิบสองถึงสี่สิบห้า วัน เก็บตัวหนอนทำลาย ปล่อยแมลงตัวห้ำ เช่น แมลงหางหนีบ มวลพิฆาต มวลเพชฌฆาต อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองพัน ตัวต่อไร่ ขึ้นอยู่กับปริมาณหนอน ใช้สารชีวพันธุ์ได้แก่เชื้อ บี ที สายพันธุ์ไอซาไว หรือสายพันธุ์เคอร์สตากี้ และใช้สารเคมีตามคำแนะนำ สามจุดสาม ข้าวโพดระยะ สี่สิบหก วันถึงเก็บเกี่ยว เก็บตัวหนอนทำลาย ปล่อยแมลงตัวห้ำ ใช้เชื้อ บี ที สารเคมีที่แนะนำตามกลุ่มดังนี้ กลุ่ม ห้า สารสไปนีโทแลม กลุ่ม หก สารอิมาเบตินเบนโซเอต กลุ่ม สิบสาม สารคลอฟีนาเพอร์ กลุ่ม สิบแปด บวกกลุ่ม ห้า สารเมทอสซีฟีโนไซด์ บวกสารสไปนีโทแลม กลุ่ม ยี่สิบสอง สารอินดอสซาคาบ กลุ่ม ยี่สิบแปด สารคอแลนทาลินิโพ หรือกลุ่มสารฟูเบนไดอะไมด์ ข้อควรระวังในกรณีใช้สารคลุกเมล็ด การพ่นสารต้องเลือกสารที่ไม่อยู่ในกลุ่มเดียวกับสารคลุกเมล็ด คือกลุ่ม ยี่สิบแปด การพ่นสารควรพ่นสารทุก เจ็ด วัน หรือเว้นระยะห่างตามการระบาดของแมลง และต้องสลับสารทุก สามสิบ วัน เพื่อลดการต้านทานของแมลง ควรพ่นในตอนเย็น เน้นพ่นให้ลงในกรวยยอด หากเกษตรกรปฏิบัติตามคำแนะนำดังกล่าว ช่วยให้ลดการระบาดของหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดได้นะคะ